จารย์ผมถ่ายนะ
ก็เป็น Live Data ของ Engine ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ตัวนี้คือพันหกเก้าสิบ ไปที่ Live Engine Live Data มาดูค่า ของรถณปัจจุบัน แบตเตอรี่ ตำแหน่งเปิดวาล์ว Air Control Lock Delay Oil Stand Total Position Sensor Clutch Switch ตำแหน่งเกียร์ ว่าง <laughs> ตำแหน่งเกียร์ว่าง
ที่บอก
บอกหมดเลยพี่ ในตำแหน่ง position ไอของ throttle ไอของลิ้นปิดลิ้นผีเสื้อ
ถ้าหมุนคันเร่งค่าน่าจะเปลี่ยนแล้ว
พี่ลองสตาร์ทดูได้ไหมพี่
ต้องสตาร์ทเลย
ลองสตาร์ท เนี่ยพี่ค่ามันก็จะ real time รอบเครื่อง นี่อุณหภูมิเครื่องยนต์ แอร์อุณหภูมิอากาศ ก่อนเข้า Silencer Injection ไอ้ตัวนี้